สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ออกเดินทางกันแต่เช้า ช่วงนี้งานเยอะ วันนี้มีฝนแต่เช้าด้วยค่ะ อากาศค่อนข้างชุ่มฉ่ำ แต่ถ้าไม่มีฝนอากาศก็จะร้อนอบอ้าวระหว่างทางยังมีฝนตกปรอยๆอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งเราไปถึงเมืองจอห์นสันซิตี้ ซึ่งเป็นเมืองของลูกค้าต้นไม้ต้นหญ้ายิ้มรับความสดชื่นจากสายฝนดอกไม้ชนิดนี้ได้เวลาก็ออกดอกสะพรั่งงดงามยิ่งนัก การเดินทางของเราวันนี้บรรยากาศครึ้มๆทำให้ไม่ร้อนมากนักระหว่างการเดินทาง เช่นเคย นั่งชมความงดงามระหว่างทาง ท้องฟ้ามีแต่เมฆสีเทาบนยอดเขาต้นไม้สีเขียวโบกมือต้อนรับฝนที่ทยอยลงมาจากฟากฟ้าเราเดินทางผ่านเมืองเช่นเคยทุกวัน ขณะที่มีฝนเมืองที่นี่ก็ยังดูเงียบสงบและรถราก็ไม่ติดเหมือนเมืองบ้านเรา หลังจากที่ฝนไม่ได้ตกมาวันสองวันทำให้อากาศอบอ้าว เมื่อฝนตกมาปุ๊บก็จะมีหมอกควันลอยขึ้นมาในดงต้นไม้ในป่าและบนยอดเขา ทำให้มองเห็นเหมือนมีหมอกปกคลุมอยู่ทั่วไปน้ำในแม่น้ำเริ่มสูงขึ้น ทุ่งหญ้าและปศุสัตว์ต่างมีความสุข หากฝนมาไม่แรงนักและไม่มีลูกเห็บตก ก็จะพอให้สร้างความเย็นสบายให้กับบรรดาสิ่งมีชีวิตต่างๆในชนบทของอเมริกาเรากลับมาที่บ้านลูกค้าคนสวยอีกเช่นเคย งานวันนี้เป็นการล้างรางน้ำฝนให้เธอ ซึ่งมีความสกปรกพอสมควร และเธอก็จะให้เราทำงานอื่นด้วย คุณลุงติดตั้งเครื่อง Power Washing และเดินสายน้ำ และสายเครื่องฉีดน้ำ นั้นคุณลุงก็ฉีดสบู่ไปทั่วๆกำแพงและด้านบนของรางน้ำฝน เพื่อเวลาที่เราล้างและขัดจะได้ออกง่ายขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นของแถมที่คุณลุงมักจะทำให้ลูกค้า ลูกค้าไม่ได้ต้องการให้เราล้างพื้นบ้าน เพราะถ้าแจ้งเราก็จะมีการคิดค่าบริการต่างหากอีก แต่คุณลุงมักทำให้กับลูกค้าสม่ำเสมอเรามีเวลาพอหรือเราพอจะทำให้ได้ อะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้ วันนี้ลูกค้าจ้างเราแค่ล้างรางน้ำฝนไม่ได้ให้ล้างส่วนอื่น แต่คุณลุงก็ล้างเกือบหมดบ้าน ด้วยความเป็นคนมีอัธยาศัยใจคอดีและน่ารัก และลูกค้ารายนี้ของเราเธอก็เป็นคนน่ารัก แถมยังสวยอีกด้วย ถึงแม้เธอจะอายุมากแล้ว ป้าอ้อยเข้าใจว่าเธอก็อายุไม่ต่างจากป้าอ้อย เพราะทราบว่าเธอเพิ่งเกษียณมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองเธอชอบตกแต่งบ้านรอบๆบ้าน หาเรื่องทำอยู่ตลอดเวลา ปลูกต้นไม้ ส่วนในบ้านของเธอ เธอตกแต่งไว้อย่างงดงามทีเดียวส่วนนี้ก็เป็นของแถมที่คุณลุงล้างเทเลสหน้าบ้านหรือระเบียงหน้าบ้านของเธอให้สะอาดเอี่ยมเช่นกัน จากนั้นเราก็ไปทำการติดตั้งรั้วด้านข้างบ้านของเธอ ประตูรั้วไม่ใช่รั้วค่ะ ประตูรั้วซึ่งหลุดอยู่เราก็ไปทำการซ่อมแซมและติดตั้งกลับเข้าไปให้ใหม่ โดยที่เราจะต้องตัดบางส่วน ของรั้วนี้ออกไป เพื่อทำการติดเป็นประตูและสามารถเปิดปิดได้ เมื่อเวลาที่ต้องการ เราจำเป็นต้องซื้อ hinge ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ หินสีดำๆอ้อ บานพับ หินสีดำๆนั่นแหละ หรือบานพับมาติดใส่เข้าไป เมื่อเปิดปิดจะได้ทำได้สะดวก จากนั้นเราก็ทำการทาสีท่อรองน้ำฝน ให้สีเดียวกับบ้านของเธอ ป้าอ้อยก็ช่วยคุณลุงทาด้วย ป้าอ้อยทาด้านล่าง คุณลุงทาด้านบน ช่วยกันสองคนเพื่อให้งานเสร็จไวขึ้น ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะมาชมการทำงานของเราสองคนผู้สูงวัย งานช่างในอเมริกา หวังว่าเพื่อนๆจะมารับชมคลิปต่อๆไป แล้วเราเจอกันอีกนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน.